โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมโอ๊ตนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม ARK SurvivaEvolved นะครับก็กลับมาแล้วนะครับผม <laughs> เดี๋ยว วันนี้นะครับเราจะไปสู้กับบอสเยติแล้วบอสมังกรกันนะครับซึ่งจะไม่เป็นแบบรอบที่แล้วนะที่เราบอกว่าจะสู้กับบอส2ตัวแล้วไปสู้แค่ตัวเดียว คลิปนี้ไม่นะครับเพราะว่า ผมมี กองทัพทีเล็กนะครับ สองหมด2กองโอ๊ยตอนนี้กระตุก โอเคภาพกระตุกเมื่อกี้นี้ขออภัยคือตอนนี้ผมมีทีเล็ก2กองนะครับ สำหรับบอสเยติเนี่ยผมใช้กองทัพแรกที่เหลือรอดนะครับแล้วก็ ไปผสมพันธุ์เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับส่วนกองทัพที่2อยู่ที่เสาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ ต้องบอกเลยว่าจะมีอยู่แค่ชนิด2ชนิดเท่านั้นที่ตายแล้วตายเลยนะครับจะไม่มีการเพิ่มนั่นก็คือหมูฮิวกับตัวพี่วักของเรานั่นเองนะฮะเพราะว่าตัวพี่วักผมไปจับหาพยายามหาตัวเลเวลสูงๆแล้วแต่ไม่มีนะฮะตัวเมียผมต้องการไปหาตัวผมตัวผู้ตัวเมียวะ ผมต้องการไปหาตัวอ๋อผมมีตัวเมีย2ตัวขออภัยผมมีตัวเมีย2ตัวแต่ตัวผู้100กว่าผมไม่เจอนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ตัวเมียให้คุ้มค่า เพราะว่าเรามีแค่2ตัวนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ บอสตัวแรกคือบอสเยตินะครับเดี๋ยวที่เราจะไปสู้เนาะอ๋อแล้วก็อันนี้ขออนุญาตพูดนิดนึง คือ ตอนแรกผมกล่าวว่าเอา2คลิปจบแต่ทีนี้ผมลืมไปว่าภารกิจใหญ่ของเราผมยังไม่ได้ทำต่อเลยนะครับนั่นก็คือทำรั้ว นะฮะทำรั้วล้อมรอบนะครับผมทุกคนเห็นทาง ข้างล่าง40ซ้าย ข้างล่าง40ไหมฮะตรงนั้นอะคือเขตแถวบ้าน40ถึง30อันนั้นคือแถวบ้านนะครับผมต้องการรั้วล้อมจาก40ถึง70ทางซ้ายนะครับถึง8ถึงประมาณ70 60ทางซ้ายนะครับผม ล้อมรอบเป็นวงกลมมาที่บ้านนะฮะเพื่อให้เราเพาะพันธุ์สัตว์ได้เยอะขึ้นนะ แต่ทีนี้พอผมเพาะพันธุ์แล้วผมรู้สึกว่ามีปัญหาคือสัตว์ในบ้านหายครับสัตว์ในบ้านผมหายนะอ่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยทำใน EP แบบว่า เรามาทำแบบ นอกรอบก็ได้ก็คือแบบผมสู้วัดเสร็จแล้วผมก็มาทำภารกิจของผมต่อเลยแต่เป็นแบบเล่าเรื่องเอานะครับผมอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ นี่เดี๋ยวเราสู้กันอ๋อแล้วก็เดี๋ยวพอสู้กับ2บอส2อันนี้ผมก็จะเว้นช่วงให้ เราทีเล็ก นะฮะพักฟื้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปทำนี่ครับผม เทคครับอุปกรณ์เทคต่างๆนะฮะ โอเคไม่ไปเสียเวลาไปดีกว่าพูดเยอะละ20 30วิโอเคเราขึ้นที่วาร์ปไปก่อนพี่วาร์ปถอยหลังมาพี่วาร์ปถอยหลังมา แต่ไปครบไหม อันนี้มีไม่ถึง20นะครับบอกไว้ก่อนกองทัพตรงนี้มีไม่ถึง20ตัวนะครับมีไม่ถึง20เพราะฉะนั้นต้องทำใจนิดนึงอาจจะมีตายบ้างเพราะว่าเห็นไหมบางตัวมีแค่เกือบ200นะฮะ ส่วนใหญ่ที่285นี่จะเป็น ลูกของ T-Rex II นะครับ ประมาณ200กว่าแล้วนะฮะโอเคไป อู้ ตามมา ทั้งหมดตามมา จะเดินอย่าเดินตกนะอย่าเดินตกนะอย่าเดินตกอย่า โอเคเราต้องเดินทางนี้อย่าตกอย่าตก โอเคทีเล็ก20เฮ้ยไม่ถึง20ทีเล็กทั้งหมดมาแล้ว โอเคมาไหมครบไหม ไป ไปอย่ามาเดินชนเราสิ โอ้โอ้ โอ้โอ้ วักหิววักเพิ่ม เอาแล้ว เฮ้ยพี่หมู ไม่ใจเดียวเลย เอาว้าเข้าไป ไหวไหม ทีเล็ก เฮ้ยไหวอยู่แต่อย่ามาใกล้เราสิอย่ามาใกล้เราอย่ามาใกล้เรา หวังว่าไม่ตายนะ หวังว่าไม่ตายนะเฮ้ยไม่ตายโอเคโอ้ยมีก้อนหินมาจากไหนวะ เอาเรียบร้อยเฮ้ยทุกคนกลับมา โอเคผมได้ถุงมือเทคแล้วกำแพงเทค เดี๋ยวนะขออนุญาตสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะ โอเคเรียบร้อย กลับ ไปตรงที่เชิญไปตรงที่เชิญ โอเคอันนี้เราไม่มีตัวไหนตายนะครับเราไม่มีตัวไหนตายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอา อย่าตกอย่าตกทีเล็กอย่าตกทีเล็กอย่าตกนะลูกนะ เพราะว่าพวกลูกยังต้องไปสู้ต่อกับบอสเทคนะครับผม บอสเทคผมต้องไปสู้ต่อนะเว้ยนี้คลิปน่าจะสั้นหรือเปล่าไม่รู้ เอาลูกๆมาไว้ตรงนี้พอ ครับ โอเค คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวไหนรอดเอาไปหมดนะครับผมจะไปสู้กับเทคต่อนะครับผมบอสเทคนะที่เป็นตัวที่อยู่ตรงข้อมือของเรานั่นเองนะครับ เอื้อครับ ครบไหม โอเคเรียบร้อยครบไหมน่าจะครบนะ แคปเดี๋ยวเราให้ ลูกๆอยู่ที่นี่ก่อนนะครับเดี๋ยว พอถึงเวลาเราก็จะเอาลูกๆทั้งหมด นะครับไปสู้ อันนี้กองทัพ AI กองที่1ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันเสาร์ที่2เนาะอันนี้ผมใช้เวลาทำนานมากนะครับผม เอาละครับตอนนี้ผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามีฝูงทีเล็กอยู่ล้อมรอบนะครับพร้อมกับพี่วากนะครับผม ก็อันนี้จะเป็น เสาบอสมังกรนะครับเมื่อกี้เราสู้กับบอสเยติไปแล้วใช่ไหมครับผมอันนี้ก็ถึงเวลาตาของบอสมังกรนะครับซึ่งกองทัพตรงนี้ หลักๆนะครับไม่ต่ำกว่า200แน่นอนเพราะเป็นรุ่น2นะครับรุ่นแรกเนี่ยจะมีหลักร้อยแน่นอนแล้วมีพวกที่ตายเยอะด้วยนะครับแต่รอบนี้มีหลักๆ200กว่าเกือบๆ300นะครับถือว่าเป็น ฝูงทีเล็กที่เลเวลเยอะที่สุดในบ้านนะครับ ซึ่งถ้าในอนาคตผมจะเอาพวกนี้ไปสู้แน่นอนว่าต้องเอาไปสู้แต่อาจจะเลือกบางตัวที่มีเลเวลเยอะนะครับอย่างเช่น181เนี่ยกับ185เนี่ยไปผสมเพื่อให้ได้ลูกเลเวลสูงขึ้นไปอีก จะได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับผมแต่ผมจะผสมแล้วให้ได้เรื่อยได้เรื่อยได้เรื่อยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะถึง ไม่รู้มันจะสุดที่เท่าไหร่นะแต่ก็อยากให้ได้เยอะๆนะครับผม เราจะไม่รอเวลาอ๋อนี่ผมไปหาไข่มุกดำมาในช่วงว่างนะครับเพราะว่าผมต้องการทำของเทคเนาะโอ้แล้วดูของดิใช้เยอะอ่ะไป โอเคตอนนี้ลุงทีเล็ก อาเจนเราอยู่ไหนอ๋ออาเจนเราอยู่นอกวง <laughs> ผมก็คิดว่าอาเจนอยู่ในวงโอเคมาไม่รู้จะอยู่ไหวไหมนะครับเพราะมังกรบินได้ด้วยผมลืม มาครับไป15 วิ15 วิ อดใจไม่ไหวแล้ว อดใจไม่ไหวแล้วดูดิจะมีใครรอดไหมรอบนี้ ถ้าไม่รอดก็ต้องไปหา artifact ใหม่เพราะหามาแค่รอบเดียว นะครับผม มาดูกัน โอ้เดี๋ยวหาทางก่อนตรงนี้ไปโอ้โห เดี๋ยว โอ้ บอลมังกรเฮ้ยบอลมังกรทางนี้บอลมังกรทางนี้เดี๋ยว ทุกคนบอลมังกรทางนี้เอาไม่ได้มา เอ้ยเดินออกได้แล้วเดินออกได้แล้วแล้วก็เดินอ้อมเดินอ้อม ทุกคนมา เล็กมา โอ้ยบอสมังกรมังกรยิงมังกรยิงมังกรยิง เฮ้ยมังกรยิงมังกรยิงมังกรยิง โอ้ชุดแตก เอ้ยมังกรลงไหนมังกรลงตรงไหน โอ้ยอย่าลงตรงผมอย่าลงตรงหัวผมอย่าลงตรงหัวผม เฮ้ยระเบิดระเบิด โอ้โห บอสไม่ลงอ่ะบอสยังไม่ลงบอสยังไม่ลง บอสไม่รอด เรียบร้อยทุกคนผมไม่รอดว่ะ คืออะไรวะเนี่ย โอ้ผมไม่ได้โดนมังกรตีผมไม่ได้ตี โอ้โห แล้วคือ artifact บอสมังกรอ่ะมันไม่ได้หาง่ายๆนะ โอ้ย โอ้โห ตายเลย จะตายเลย <laughs> โอ้อย่างนี้เราไปหา artifact รอบนอกรอบแล้ว artifact มังกรไม่ได้ยากด้วยนะ โอ้โหผมว่า นะ ต้องใช้โหมด God ไหม ต้องใช้โหมด God ไหมคือ <laughs> โอ้ย คือ ถ้าโดนมังกรตีอ่ะมันไม่เท่าไหร่ คือทุกคนเข้าใจไหมถ้าโดนมังกรตีอ่ะเราไม่ตาย แล้วตายอย่างแบบมีเกียรติไงแต่รอบนี้ตายแบบไม่มีเกียรติ <laughs> แล้วคือผมไม่รู้ว่า ลูกผมหายหรือเปล่านะพวกพี่วากพวกอะไรอย่างงี้เดี๋ยวขี่จระเข้ไป เดี๋ยวจระเข้หน่อย โอเคอันนี้จระเข้ไม่ขยับนะไป โอเคอันนี้มีโอ้เลเวลจระเข้ up นี่ โอเคผม up จระเข้ก่อน เรียบร้อยนะครับไปเลยลูก เดี๋ยวระหว่างนี้ผมขออนุญาตไปที่เสาก่อนนะดูว่าไดโนเสาร์เราหายหมดหรือเปล่า ไอไดโนเสาร์หายไม่เท่าไหร่หรอกของหายหมดเลยอ่ะของในตัว โอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับผม อ่ะโอเคผลสรุปคือ ตายครับ เราตายนะแล้วก็ของหายหมดเลยเอ้ย ผมคิดเลยได้ โอ้ยทุกคนผมลืมเอาหัวของบิ๊กฟุตอ่ะโอ้ยผิดพลาด ทีนี้ผมต้องไปสู้กับเยติใหม่ ผมต้องไปสู้กับเยติใหม่ แล้วก็ เอา หัวบอสมา ตายเลย หายหมดเลยก็ โอเค โอเค พลาดแล้วฉันพลาดแล้ว พลาดแล้วกองทัพหายเอ้ย แต่อย่างน้อยเหลืออยู่ตัวหนึ่งเวล8โอเค เหลือเวล85อยู่นะครับผมเหลือเวล85อยู่อ๋อปลาหมึกตัวข้างล่างปลาหมึก เราเหลือเวล85อยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวเอากลับบ้าน นะเดี๋ยวเอาไปผสมพันธุ์ต่อ คือผมก็ลืมไปว่ามันมีตัวที่บินได้ด้วยนี่ว่า หรือตอนแรกผมไม่ได้คิดว่า เรียบร้อยครับ ผมว่าผมต้องหาล็อกนี่โอนัสอ้าว ไอ้นี่ไม่มีบอลแต่ว่า อ๋อ โอเคเรียกหมาป่ามาได้โอเค ปึ๊บปลาหมาออก แล้วเดี๋ยวเอาทีเล็กกลับบ้านเอาทีเล็กกลับบ้าน ทีเล็กเหลือรอดอยู่ตัว <laughs> อย่าบอกว่าเหลือรอดเลยเป็นผู้โชคดีที่ไม่ได้เข้าไปมากกว่า แล้วพี่วักกับพี่หมูเราก็ไปด้วยนะแถมพี่หมูมีทั้ง2ตัวโอเคไม่เป็นไร พ่อพันธุ์แม่พันธุ์พี่หมูยังอยู่นะครับผมแต่พี่วากเนี่ยเหลืออยู่ตัวเดียว หรือจะเอาตัวโอ้ไม่ได้เสียเวลา คืออัน เดี๋ยว ผมว่านะ คงได้แค่นี้นะครับเพราะว่าผมทีเล็กอันนั้นอะทีเล็กฝูงแรกอะมันเหลือน้อยแล้วถ้าจะเอามาสู้กับ มาบอสมังกรต่อ ถ้าผมตายนะเท่ากับว่าฝูงทีเล็กทั้งหมดอะ ฝูงของไออะหายหมดเลยนะทีเล็กไออะหายเรียบเลยนะ ทีนี้จะไม่เหลือแล้วนะ เพราะว่าสัตว์ที่บ้านหายไปเยอะมากนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ถือว่า เป็นการสู้บอสที่ชนะหนึ่งแต่เสียหมดนะครับ ชนะหนึ่งแต่เสียหมดเพราะอะไรหัวเยติหัวบอสเยติผมลืมไปว่ามันไม่อยู่มันไม่มีอยู่กับเรา นะครับมันหายหมดเลย นะเดี๋ยวผมขอดูในตัวแป๊บหนึ่งว่าผมปลดล็อกของเทคอะไรบ้างนะครับผม โอ้ยลืมดูอันนี้นี่มันอยู่นี่ ไปดูข้างล่างนะครับว่าของเทคผมมีอะไรบ้าง มีฐานเทค ประตูหน้าต่างเทคใช่ไหม แล้วก็จะถุงมืออันหนึ่งโอ้เจริญพรครับท่าน โอเคไม่เป็นไร แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับบ้านแป๊บหนึ่ง ผมว่านะ คือผมก็เข็ดนะ สำหรับการที่ว่าล่องลงไปเอา artifact แต่ละ artifact อ่ะ มันยากทุกคนมันไม่ได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้น ผมอาจจะใช้ ก๊อตนะครับหมดก็ไปเอา artifact มาอันนี้ขออนุญาตจริงๆผมไม่ ส่วนทีเล็กเนี่ยผมขออนุญาตฟาร์มใหม่หมดเลยนะครับ ส่วนพี่วากเนี่ยผมก็ขอไปจับใหม่นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้หาง่ายๆนะ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับใครจะมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่วนสำหรับวันนี้ bye bye ครับไว้เจอกันใหม่ครับผม